สวัสดีครับ พบกับ Pride Boys Channel ซึ่งเป็นช่องที่เปิดเผยเนื้อหาและความสัมพันธ์ของตัวละครหลักของภาพยนตร์ต่างประเทศที่เน้นเนื้อหาเพศที่ 3 หรือชายรักชาย จึงขอสงวนไว้สำหรับผู้ชมที่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เพราะอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ภาพยนตร์ชายรักชายที่ Pride Boys Channel จะสปอยล์เร็วๆนี้เป็นเรื่องที่ 4 ก็คือเรื่อง Hawaii ภาพยนตร์แนว Drama Romance ที่ฉายในปี 2013 เป็นภาพยนตร์ภาษาสเปนจากประเทศ Argentina สะท้อนความรักอันอบอุ่นของสองหนุ่มอดีตเพื่อนในวัยเด็ก ที่มีพื้นฐานครอบครัวและโอกาสในชีวิตที่แตกต่างกัน ที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และจุดประกายความรู้สึกที่ซ่อนเร้นของทั้งสองออกมา นำแสดงโดย Mateo Chiarino แสดงเป็น Martin หนุ่มกำพร้าไร้บ้าน ผู้กลับเข้ามาหางานทำยังบ้านเกิด อาศัยที่รกร้างว่างเปล่าเป็นที่หลับนอนชั่วคราว Manuel Vignau แสดงเป็น Eugenio หนุ่มนักเขียนอารมณ์ศิลปิน ผู้ช่วยเหลือเพื่อนให้ทำงานในบ้านของพี่ชายตนช่วงซัมเมอร์ ด้วยความไม่มั่นใจว่าความรู้สึกลึกซึ้งของตนเอง จะส่งผ่านไปยังอีกคนได้หรือไม่ และความกลัวที่จะถูกปฏิเสธความรู้สึกนี้จากฝ่ายตรงข้าม ทำให้ความรักของชายหนุ่มทั้งสอง เกือบจะเป็นแค่ความฝัน ติดตามการสปอยล์เนื้อหาภาพยนตร์เรื่อง Hawaii โดย Pride Boys Channel เร็วๆนี้